สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Slow Life a Beautiful Day นะครับ
Slow Life a beautiful day
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่อาทิตย์ธาราค่ะ เป็นรีสอร์ทที่อยู่ที่อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี รีสอร์ทนี้มีความพิเศษค่ะพี่ยอด
ยังไงฮะ
คือห้องพักเนี่ยเขาจะมีจำนวนที่ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะ
แล้วก็รวมไปถึงบรรยากาศโดยรอบเนี่ยจะมีแม่น้ำบางปะกงไหลผ่านทางหน้าห้องพักที่เราพักอยู่อะไรอย่างนี้
เป็นแบบธรรมชาติ เอื่อยๆ ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่เร่งรีบ
สบายๆ ไม่รีบเร่งนะ เหมือนแบบใช้ชีวิตให้แบบอยู่กับธรรมชาติจริงๆ
ให้มากที่สุดนะครับ
ให้มากที่สุดใช่ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าตัวรีสอร์ทนะครับคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องของวิถีชีวิตของเจ้าของรีสอร์ท
ค่ะ อันนี้เขาว่ากันว่านะคะมีที่มาที่ไปในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง
แน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นชื่อรีสอร์ทแล้วก็อะไรอีกหลาย ๆ อย่างเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับทางเจ้าของรีสอร์ทกันดีกว่านะครับ
ไป
ไป เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อาร์ตแล้วก็พี่กบแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ทที่อาทิตย์ธารานี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีค่
่ะ
รับ
ะ
โอ้โห ต้องบอกนะว่าที่นี่บรรยากาศดีมาก
ดีมากเนาะดีมาก
เดี๋ยวกัน
ชิลมาก
คือ
ขออนุญาต ให้น้ำครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ แก้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือดูคลาสสิกมากอะ
คลาสสิก คลาสสิกทุกอย่าง
พี่กบจ้ะ
ขอบคุณ
วางตรงโน้น
ถ้า
ค่ะ
ได้
สังเกตดีๆนะคะ
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเก็บรายละเอียดกันนิดนึงจะเห็นแม้กระทั่งจานข้าวก็เป็นแบบสังกะสี
ครับ
อะไรแบบนี้ คือจะออกแนวแบบ
คือ แนว
ย้อนๆ
ย้อนยุคนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้พี่อาร์ตแนะนำสักนิดนึงว่าทำไมต้องเป็นแนวนี้ด้วยครับ
ก็ ต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจที่ทำเป็นรีสอร์ท
ครับ
นะครับจริงๆเป็นบ้านพักส่วนตัวนี่แหละง่ายๆ เมื่อ10 ปีที่แล้วก็อยากที่ จะลองมาอยู่แบบชาวบ้าน นะครับ แน่นอนต้องเบื่อกรุงเทพพอสมควรนะรถติดนะฮะคนอะไรต่างๆนานานะแล้วไม่ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติ ก็ออกมาก็สร้างบ้านหลังโน้นเป็นหลังแรก
ครับ
ค่ะ
นะเป็นเพิงหมาแหงนง่ายๆมี2ห้องนอนตอนแรก
ค่ะ
ไม่มีเงินแม้กระทั่งที่จะติดแอร์ก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบ
คือเราตั้งใจที่แค่จะมาอยู่เฉยๆ
อืม
ไม่อยู่เฉยๆใช่ใช่แล้วก็เสร็จปั๊บก็
ด้วยตัวของเราเองนั่นเอง
คุณพ่อก็ไม่เอาจากุซี่เราก็เสียดาย นะครับก็เอาของที่เหลือใช้เนี่ยเอามาค่อยๆยกมาทีละชิ้น2ชิ้นมาตั้งกลางสวนก็สงสารเขาก็สร้าง
ค่ะ
shelter เขาอยู่รู้ตัวอีกทีก็มีอีกห้องหนึ่ง
อ๋อ
นะครับที่เป็น
คือค่อยๆค่อยๆเก็บไปทำไปเรื่อยๆไม่ได้รีบเร่งอะไร
ค่อยๆค่อยๆครับ ค่อยๆครับ
อื
ครับ
มจนตอนนี้เป็นไงพี่ยอด
ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด3หลัง
โอ้โห
คือตอนนี้ก็มี3หลัง
ค่ะ
และกำลังจะสร้างอีก
กำลังสร้างอีกด้านหลังครับ อีก 8 ห้อง
ทำไมฮะมันขยับขยายจากตอนแรกที่เราอยู่คิดจะมาอยู่เองจนกลายมาเป็นขนาดนี้ได้ยัง
คือตอนแรก ก็สร้าง2ห้องสองเรือนด้วยกันพอมีเรือนที่3มันก็เริ่มใหญ่ไปสำหรับครอบครัวเล็ก
ครับ
อื
ๆนะครับแล้วก็ประกอบกับเพื่อนฝูงไม่ว่าจะเป็น
ม
เพื่อนเพื่อนในกรุงเทพนะครับเพื่อนต่างชาติ มาอยู่แล้วก็ชอบกันนะครับก็มากระโจนน้ำอะไรต่างๆนานาเล่นอะไรกันสนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงจุดหนึ่งเขาก็เกรงใจเราเขาก็บอกเฮ้ย เอาหน่อยเถอะแบบคิดเงินนิดนึงเถอะ
คือ มาพัก มาพักฟรีหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วมาคิดเงินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเมื่อปีที่แล้วก็ลองดู
อ๋อ
ก็ ค่อยๆค่อยๆขยับมาทีนี้พอมันเริ่มมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นเรื่อยๆเราก็นะฮะเราก็อยู่กันอย่างพอเพียงอยู่แล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆหาวิธีขยับขยายดีกว่า
ค่ะ อื
ก็ถือว่าเป็นการ
ม
เรียกว่าอะไรอะแชร์ความสุข นะแชร์เรื่องธรรมชาติแชร์เรื่องวิธีคิด ครับ
ได้ถามคุณกบบ้างดีกว่านะคะ ตอนมาอยู่ที่นี่แล้วคือจากคุณกบจากลุกแล้วก็จะเป็นสาวทันสมัย
จากลุก
แบบว่าน่าจะอยู่ในเมืองกรุงเดินพารากอนอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ จริงๆแล้วพี่กบอะเป็นโรคชอบแบบนี้ตั้งแต่เด็กเพราะว่าเด็กๆคุณพ่อพี่กบเป็นทหารแล้วก็ท่านก็อยู่ในค่ายทหาร
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราก็ไปแบบนี้ค่ะอย่างนี้เลยแล้วก็ชอบมากแต่ว่า พูดไม่ถูกบอกพูดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าจริงๆแล้วเราชอบแบบนี้จนกระทั่งมาเจอพี่อาร์ตมาเจอบ้านนี้ก็แบบโอ้โหนี่ตอกไม้นี่แบบพ่อฉันเลยแบบสะพานไม้ฉัน
อ๋อ
นี่
ชอบแบบนี้ฉันชอบแบบนี้ก็บอกพี่อาร์ตว่าเฮ้ยอย่างนี้แหละชอบชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมาเห็นแม่น้ำแล้วก็ความเงียบที่มองไปแล้วมีแต่ต้นไม้ไม่มีตึกก็จะหลุดโลกช่วงที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ย
เออค่ะ
มาถึงโทรศัพท์กระจัดกระจายคือวิ่งเล่นกัน
คือทิ้งตัว
ทิ้งตัว
ทิ้งตัวสุดฤทธิ์
วิ่งเล่นแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยที่แบบตลกมากคือเราแต่ก่อนเนี่ยเราไม่มีเรือสปีดโบ๊ทเราจะเป็นเรือบด แล้วเราก็ออกไปอยู่ที่แม่น้ำเนี่ยค่ะวันละประมาณ 4-5 รอบตอนกลางคืนประมาณ 3-4 ครั้งไม่นับกลางวันตอนเย็น
อือหือ
คือเหมือนเราอยู่อีกโลกหนึ่งเลยป่ะคะ
มันเหมือนกับหลุด เหมือนบ้าไปเลยอ่ะเหมือนกับว่าฉันไปแล้ว
อ่า
เอา
เอา
เอาเอาเลยค่ะ
คือทั้งสองคนเนี่ยก็จริงๆแล้ว วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานอยู่ในเมืองเหมือนคนทั่วไปใ
ทำงาน ใช
ครับ
ช่ไหมแต่พอเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมาทุกสัปดาห์
่
ครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับมาชาร์จแบตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
คนที่มาพักก็จะเป็นแนวๆนี้เหมือนกันหรือเปล่าฮะ
ส่วนมาก
ส่วนมากจะเป็นแนวเดียวกัน
ส่วนมาก
เพราะว่าแถวนี้จะไม่น่าจะเป็นเหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวที่มีแลนด์มาร์คที่โด่งดังแต่ว่าบรรยากาศจะเป็นเหมือนกับว่ามาเพื่อพักจริง
อืม มาเพื่อพักผ่อน
ครับ
ๆมากกว่า
จริง
ครับ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ๆอืม
คือจริงๆแล้วคนที่มาเนี่ยส่วนมากจะถามก่อนทุกคนนะคะว่า activity มีอะไรมีอะไรเที่ยวเราก็จะเล่าไว้ฟังอุตส่าห์ไปหามาว่ามีที่โน่นที่นี่บางคนแม้กระทั่งว่าจองรถไว้แล้ว
ค่ะ
อืม
ว่าเดี๋ยวจะไปตลาดแต่พอมาถึงปั๊บ
ไม่ไปไหน
ไม่มีใครไปเลย
มันหยุด มันหยุด
แล้วเขาก็จะไปกันขากลับ
ทุกอย่างต้องสต็อป ค่ะ
แต่ว่าพี่ทำอย่างเงี้ยทุกครั้งคือต้องมีการเตรียมให้เขาแต่เอาเข้าจริงๆก็เห็นนอนกลิ้งกันตามพื้นสนามมองแม่น้ำหน้าตาเคลิ้ม
อืม
<laughs>
<laughs> เคลิ้มเคลิ้มแบบ happy
คือแบบเหมือนกับแค่กินบรรยากาศเท่านั้นเองก็ชิลแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วจริงๆแล้วแถวนี้เนี่ยเรามี activity อะไรบ้างที่เหมือนกับดึงดูดให้คนได้อยากจะมาอยู่ที่นี่ฮะ
นะงานเล่า
คือจริงๆแล้ว ก็ต้องกลับไปตอบคำถามนิดนึงว่าอาทิตย์
อืม ค่ะ
ค่ะ
ธาราคืออะไรอาทิตย์ก็คือพระอาทิตย์
อืม
พระอาทิตย์เนี่ยมันทำให้ท้องฟ้าเนี่ยเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นกลางวันไม่ว่าจะเป็นกลางคืนนะฮะมันจะ ถ้าเกิดมองท้องฟ้ามันจะสวยมากมันจะเปลี่ยนไปทุกวินาทีนะครับส่วนธาราคือแม่น้ำนะครับอาทิตย์ธารา
ค่ะ
เผอิญตอนที่คิดชื่อเนี่ยก็อย่างที่เรียนไว้เมื่อกี้นี้ว่าไม่ได้ตั้งใจหรอกที่จะทำเป็นลอจนะครับให้คนมาเช่านะฮะแต่ตอนขับรถเข้ามาครั้งแรกเลยยังไม่มีบ้านยังไม่มีอะไรเลยยังไม่ได้ทำ พื้นที่อะไรใหม่เลยเนี่ย
ครับ
ชื่ออาทิตย์ธารามก็แวบขึ้นมา เผอิญมันไปตรงกับชื่อน้องสาว
น้องสาวชื่ออะไรคะ
น้องสาวอาทิตรา
อ๋
อ๋อ
ครับ
อค่ะ
ซึ่งเผอิญก็โดยไม่ได้ตั้งใจก็เหมือนกับสร้าง
อาทิตย์
dedicate ให้เขาด้วย
ค่ะ
นะเพราะว่าตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วเขา
อ๋
อ๋
เสียชีวิตไปแล้ว
อครับ
นะก็
อ
เลยเหมือนกับเป็นความทรงจำดีๆด้วยแล้วน้องเป็นคนน่ารัก
ค่ะ
นะฮะมันก็จะมีเรื่องของการต้อนรับขับสู้อะไรต่างๆนานาที่มันไทยอ่ะ
อืม
อาอา
วิถีไทยๆเขาเป็นคนไทยมาก
ค่ะ
ฮะ
อืม โดยปกติเป็นคนเมืองอยู่ทุกวันแบบเนี้ยนะฮะ
ครับ
กับชีวิตที่เป็นแบบนี้เนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้างฮะ
จริงๆในงานที่พี่ทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ อาศัย creativity เยอะ การความคิดสร้างสรรค์นะฮะเป็นเรื่องของการตลาดอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
คือพี่อาร์ตทำบริษัททางด้านของ
แล้วบางที ก็มีบริษัท branding บริษัทหนึ่งบริษัท creative design อีกบริษัทหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็บริษัทที่ทำทางด้าน property อีกบริษัทหนึ่ง
โอเค
นะฮะแล้วก็บางที บางทีเราหาคำตอบไม่ได้ในกรุงเนี่ยนะฮะเรามาหาคำตอบได้จากธรรมชาติ นะฮะธรรมชาติเนี่ยมันจะมีบางทีน้ำขึ้นบางทีน้ำนิ่งข้างใต้ไหลวนอะไรต่างๆนานามัน
บางทีนกร้องบางที
นกอะไรทุกอย่าง
ค่ะ
อะไรทุกอย่างมันสามารถที่จะหาได้แม้กระทั่งกิจกรรมที่เราเล่นเนี่ยบางทีเราขับเรือไปเนี่ย ไม่มีปี่มีขลุ่ยอยู่ดีฝนตกมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น
อ่า
เขาเรียกอะไรความ บางทีความไม่แน่นอนนะเนาะ
ค่ะ
นะฮะบางทีมันเป็นสัจธรรม
มันเป็นความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น
มันธรรมะมากๆอ่ะ
ในวิถีชีวิตที่ธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ใช่ไหม
ธรรมะมาก
ใช่ธรรมะมากๆธรรมะมากๆธรรมะมันก็แปลว่าธรรมชาติ
คะ ค่ะ
ๆครับ
นะฮะ
อ่า
ไม่ทราบว่าปุ๋ยนี่หาคำตอบของชีวิตเจอยัง
ก็ คงจะเจอที่นี่หนูว่าหนูเจอที่นี่
จะไม่โอ้ คือเราก็มีบรรยากาศชิลๆแบบเนี้ยอยู่แล้ว
ก็
ครับ
สำหรับแขกที่มาพักใช่ไหมฮะคือ
ครับ
การต้อนรับขับสู้นี่ก็เป็นแบบบ้านๆเหมือนกับเพื่อนมาเยี่ยมบ้าน
ครับ ใช่
อืม
ใช่ทุกคนที่กลับออกไปก็จะมีความรู้สึกแบบเดียวกัน
เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศกันก่อน
ได้ครับได้
ได้เลยค่ะ
ดีกว่านะครับ
ครับเชิญครับ
ได้เลยค่ะ
ว่า ดีไซน์แบบนี้มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรยังไง
ครับ
ค่ะ
นะครับที่อาจจะไม่เหมือนที่อื่นด้วย
ครับ ครับ
ดีเลย
นะครับ
ครับ
ดีเลยนะคะไปชมกันดีกว่า
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ